สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำราถึงตอนที่สองร้อยสี่สิบเอ็ดว่านม้าขาว คือในตอนที่ผ่านๆมามีการพูดถึงว่านเพชรม้าว่านม้าแล้วก็ว่านม้าแดงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากหลายๆตำราของ ตำรารุ่นเก่าๆ ตอนนี้ที่เหลือก็จะเป็นว่านม้าขาว แต่ที่ขาดไปก็คือจริงๆในปัจจุบันมันจะมีว่านม้าเหลืองด้วย คือกลุ่มว่านม้าเนี่ยมันมีหลายตัวมาก เออ มีว่านม้าห่ออีกตัวหนึ่ง ว่านม้าห่อเราก็ทำคลิปไปแล้วเนาะ ยังเหลือว่านม้าขาวแหละ ที่ยังไม่มี ส่วนว่านม้าเหลืองก็ยังไม่รู้ว่าจะอยู่กับตำราเล่มไหนนะคะ แต่ใจเราคิดว่าเดี๋ยวมีตำราเล่มนี้แล้วก็อาจจะมีกบิลว่านปี สองพันห้าร้อยเก้า อีกสักเล่มหนึ่งแล้วเราก็คง อาจจะไม่ ไม่ได้ไปต่อแล้ว เพราะว่าเล่มใหม่ๆมันจะเริ่มมีว่านตั้งเอง เยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะ ซึ่งเราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญพอจะรู้ว่าอันไหนเป็นว่านเกิดใหม่ตั้งใหม่ อันไหนเป็นว่านเก่าที่เขาเล่นหากันจริงๆก็ อาจจะหยุดแค่ปีตำราปีพศสองพันห้าร้อยเก้านะคะ ลองดูก่อน ว่านม้าขาวลักษณะลำต้นใบสีเขียวคล้ายต้นขมิ้นอ้อย หัวเนื้อในสีขาวเป็นว่านที่มีหัวลักษณะ กลาง แปลว่าอะไรหัวลักษณะกลาง หัวเป็นข้อคล้ายกับหัวม้า อันนี้ยังพอเข้าใจได้เนาะ ก็คือเนื้อในสีขาวแล้วก็หัวเป็นข้อๆ ก็คือเขาจะเป็นเหมือนกับว่านยาวๆขนาดเล็กแล้วหัวเหมือนม้าก็คือหัวจะเป็นแบบงอผงก เหมือนหัวม้าน่ะใน ใน ในจินตนาการของคนเก่าเนาะ